เธออยากรักกันทำไมไม่บอก มัวหยอกฉันมามัวแย่ฉันไป อ้อมไปไหนก็ไม่รู้ทำไมล่ะทำไมไม่พูดกันตรงๆล่ะ เธอแอบคิดไกลทำไมไม่บอก มาหลอกให้คนไกลๆต้องงง กล้าหน่อยสิถ้ามั่นใจว่าเธอจะมั่นคงเผยความจริงมาเถอะ
ดีใจครับเพราะว่าได้มาวันแรกแล้วนะครับได้มาวันแรกแล้วก็แล้วพอมามีวันนี้อีกแล้วคนก็มาเยอะเหมือนเดิมก็รู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณพวกเขามากครับที่มีน้ำใจช่วยเหลือ เพื่อนมนุษย์ด้วยกันครับ
ครับวันนี้แหละครับบรรยากาศคึกคักเหมือนเดิมครับผมก็ มีโครงการทั้งของพี่กันแล้วก็ของโตโน่แล้วก็รวมถึงว่าคนที่จะมาร่วมกันบริจาควันนี้นะครับมาช่วยกันซื้อเสื้อมากมายนะครับผมก็ดีใจครับวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่อากาศหนาวครับแต่ว่าอบอุ่นไปด้วยประชาชนที่มาช่วยกันในวันนี้ครับผม
กันเองอยู่แล้วโทษเรื่องแค่นี้ไม่เห็นต้องปิด
ไปจะกำลังจะออกไปเดินตอนนี้ช่วยญี่ปุ่นไปแล้วครับเดี๋ยวจะช่วยทางใต้บ้างครับก็คือเดินรับ
ใช่ครับ บริจาค
บริจาคครับ ครับก็คิดว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับสำหรับน้ำใจกับเพื่อนร่วมชาติเดียวกันนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่รักกันก็ไม่รู้จะให้ใครมารักเรานะครับแล้วตอนนี้พี่น้องเราเดือดร้อนผมคิดว่าถ้าใครมีกำลังทรัพย์หรือว่าใครที่พอจะช่วยอะไรได้ก็ควรจะช่วยนะครับ
ครับผมก็อยากเชิญชวนทุกคนนะครับผมคนไทยทุกคนนะครับให้มาร่วมกันบริจาคนะครับผมใครที่มีกำลังศรัทธาเยอะก็สามารถร่วมบริจาคได้นะครับผมอย่างวันนี้เนี่ยพวกเราก็จะเดินร่วมกันถือกล่องบริจาคที่ถนนสุขุมวิทด้วยนะครับผมใครที่ผ่านแถวนั้นเนี่ยก็สามารถบริจาคกับเราได้นะครับ
จะรักไม่ใช่เรื่องผิด บอกมาเธอเธอคิดยังไง คบกันมานานแล้วอยากเปลี่ยนจากเพื่อนเป็นคนรู้ใจ แค่กระซิบมาเบาๆได้ไหมจะมอบใจให้เธอทันที ไกลกันได้อีกนิดนะชิดกันได้อีกหน่อยนะ
ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มประมูลที่ราคาเท่าไหร่ครับ โตโน่ครับตั้งราคาไปเลยครับ
สูงหน่อยครับ400 บาท
400 บาทเดี๋ยวผมจะนับนะครับ400 บาทถ้าเกิดใครอยากจะได้นะครับมากกว่า400 บาทขอขึ้นทีละ100แล้วกันนะครับเริ่มต้นที่400คุณนัทครับระวังนะฮะ เสื้อตัวนี้น้องโตโน่บอกว่ายังไม่ได้ซักนะครับเพิ่งใส่นะครับ เพิ่งใส่นะครับยังไม่ได้ซักนะครับเดี๋ยวผมขอพิสูจน์ก่อนคุณนะดมกลิ่นตัวโตโน่ก่อน ใช่เลยกลิ่นมัน น้องโตโน่ครับ 5,000 ครับ 5,000 ครับ 10,000 บาทครับด้านหน้า 10,000 บาทครับ 10,000 บาทครั้งที่หนึ่งนะครับผมจะเริ่มนับแล้วนะครับมีใครให้มากกว่า 10,000 บาทไหมครับ 60,000 บาทปรบมือให้กับคุณพี่คนนี้ด้วยครับ แฟนคลับของน้องโตโน่นะครับ
ถ้าอยากชิดกันทำไมไม่บอก ง่ายออกพูดมาจะได้หรือเปล่า
น้องกันครับน้องกันครับขออนุญาตครับน้องกันจะเริ่มประมูลเสื้อตัวนี้ที่ราคาเท่าไหร่ครับ อยากรู้ประวัติเสื้อตัวนี้มาจากไหนครับ
เป็นเสื้อตัวเก่งครับ สมัย เรียนอยู่มัธยมครับผมแต่ว่าตอนนี้ตัวเล็กใส่ไม่ได้แล้วแต่ว่ายังเก็บไว้อยู่
อ๋อเป็นเสื้อของเราอยู่แล้ว ตั้งแต่สมัยอยู่มัธยมเก็บมากี่ปีแล้วครับ
ก็ประมาณ6-7 ปีครับผม
6-7 ปีโอ้โหเป็นเสื้อที่ค่อนข้างจะรักมาก อย่างนี้เอามาประมูลในโครงการของเราว่าไทยช่วยไทยน้องจะประมูลที่ราคาเท่าไหร่ครับ
เอา399 บาทครับ
399 บาทครับเอา 2,000 บาทไหมครับ 4,000 ผม 6,000 มีใครให้มากกว่า 6,000 ไหมครับ 20,000 ครับ 20,000 ครับเป็นการต่อสู้ระหว่างหญิงสาว2คนนะครับผู้น่ารักนะครับเท่าไหร่ครับคุณพี่เสื้อขาว 25,000 นะฮะ เท่าไหร่ครับ 30,000 ครับ 30,000 นะครับรอบครั้งที่หนึ่ง 69,000 ครั้งที่สอง หลายๆคนยังเสียใจอยู่นะครับว่าแม่เตรียมตัวมาไม่พร้อมนะครับ ขอปิดการประมูลที่ 69,000 บาท ขอบคุณด้วยนะครับคุณพี่ครับเดี๋ยวให้น้องกันนะครับมาเซ็นลายเซ็นให้กับเสื้อนะครับ
อยากหอมกันเพียงเธอนั้นบอก จะยื่นแก้มซ้ายให้เธอหอมเลย เลิกทำเฉยชัยแบบนั้นให้คลุมเครือมันเคยชัดเจนเลยดีกว่าน่ะ เรากันเองอยู่แล้วโทษเรื่องแค่นี้ไม่เห็นต้องปิด คนเราจะรักไม่ใช่เรื่องผิด บอกมาเธอเธอคิดยังไง คบกันมานานแล้วอยากเปลี่ยนจากเพื่อนเป็นคนรู้ใจ แค่กระซิบมาเบาๆได้ไหมจะมอบใจให้เธอทันที